บอกบอกไม่ค่อยได้ดู
เขาไม่ได้ดูเลยนึกว่าห้าม
เขาไม่เขาไม่มีเวลา ไม่ได้ห้าม พี่
บอกคุณนายดำคุมเข้ม
นี่ยังถามเลย ไม่เชื่อถามมันเลย ถามว่าเดี๋ยวนี้ได้
งอนแล้วนะงอนน้องวันแล้วนะขนมหม้อแกงเต็มรถเลยตอนนี้อยู่พระประแดงนะงอนแล้วนะ
ไปทำ ไปทำอะไรกันเนี่ย
งอนแล้วนะงอนแล้วนะ มาหาพี่ชอย คุณนายดำเขาก็นั่งอยู่เนี่ย
พี่แม็กไปไหน
ไข่เจียวเขาโคตรอร่อยเลยอ่ะ พี่พี่ปุ๊ก็เลยชวนพี่แอนมา
สวัสดีค่ะ
พี่แอนหลงกล
มากินแล้วกรุงเทพมากินแล้วพระประแดง
เมียแงบ
ครับผม
แล้วกินไข่เจียวพระประแดงอร่อยมาก
รับรับใครวะ
กินไกลมากเลย
แม่น
งง น้องวานคืออะไร
ไข่เจียวหากินง่าย
ขอขนมหม้อแกงเต็มรถเลยอ่ะ พี่ปูเอาขนม
แม่นจะให้อะไร
หากินง่ายแต่หาอร่อยยากอันนี้อร่อย
เพราะเราอยู่เงี้ยก็อยู่อย่างเงี้ยกินอย่างเงี้ยกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ
เขามีนี่ด้วยนะตำอะไรนะตำถั่ว
มีอะไร
ทำ
พี่ปู
จ๋า
ปูก็ปูก็มี
พี่ปูมาตอนไหนอ่ะ
นี่ไงพี่ปูอ่ะ ถึงพระประแดง
ตอนนี้พี่ปูอยู่ไหนคะ
อยู่พระประอยู่ไหนนะ
ไข่ดาว
วัดวัดจากแดง
โอ้ยหนูก็รู้จักแล้วหนูจะไปยังไงอะคะ
ไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่ปูไปให้น้องวันอยู่ตรงไหน
อ๋อวะ
หนูอยู่สุขสวัสดิ์ยี่สุขสวัสดิ์สามสิบค่ะ
แล้วถ้าพี่ปูจะกลับพระรามสองอ่ะมันอยู่ฝั่งที่พี่ปูกลับบ้านปะ
ใช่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 ค่ะใช่ค่ะอยู่ฝั่งพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขสวัสดิ์เท่า
ปูกลับพระราม
เอา
ไหร่นะ
สองค่ะ ไม่ไม่ถ้าเกิดว่าพี่มาถึงพี่มาถึงตรงนี้เนี่ยตลาดบางมะกอกพี่พี่
แว่นให้ใครเนี่ย
พี่โทรหาหนูได้ไหมอ่ะ
ให้พี่ปุ๊ใช่ไหม
สุขสวัสดิ์สามสิบเลย
อ้าว
ใกล้ถึงใกล้ถึงใกล้ถึงตลาดบางมะกอกอ่ะ
ตลาด
แล้วไม่เป็นไร
พี่ปุ๊
อ๋อ
ก่อนถึงซอย
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงไหนอะคุยกับคุณแม็ก
ใกล้ถึงตลาดบางกอก
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่จะเอาหม้อแกงไป ทางให้กิน
อยู่ตรงไหนนะ
หนูอยู่ตรงตลาดบางมะกอกอะค่ะพี่แม็ก
สุขสวัสดิ์สามสิบ ตลาดบางมะกอก
พี่รู้จักไหมคะบิ๊กซีบางมะกอกโลตัสบางมะกอกอ่ะ
คุณเลยปอกุ้งเผาไป มีไฟแดงเดียวเลี้ยวซ้าย
ใช่ค่ะ
อ่าพอเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บก็เลี้ยวขวานั่นคือตลาดบางมะกอก
แล้วอยู่ฝั่งที่เรากลับบ้านปะ
ถูกต้องครับ
พี่แม็กทำอะไรมาพี่แม็กสวัสดี
ฮะ
ทำอะไร
เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้ออกไปซื้อไข่ให้ลูกสาวให้หลานสาวนู่นหลานสาวนอน
นะ นะ
อยู่ฝั่งโน้น
น้องวันงั้นน้องวันทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวพอจบไลฟ์น้องวันทิ้งเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ข้อความนะเดี๋ยวพี่ปูโทรหานะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่ปูเพราะว่าวันเนี้ยตอนที่พี่ตอนที่หนูตอบพี่ปูอ่ะคือหนูไปโรงพยาบาลมาไงแล้วกลับมาแล้วหนูไปฉีดยามาแล้วกลับมาแล้วหนูนอนเลยไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ เหรอโอเค อีกประมาณแล้วจะหลับตอนไหนอ่ะอีกประมาณน่าจะชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ใช่เพราะว่าหนู โอ้ยอีกนานพี่หนูก็จะหลับสี่ห้าทุ่มนู่นน่ะ
อืม
ไลฟ์เปล่าวันเนี้ย
ไปค่ะ
นะไลฟ์ตอนพี่ปูเอาขนมมาแกงไปให้แหละ
ได้เท่าไหร่คะพี่ปูเท่าไหร่คะ
ไม่เป็นไรแว่นไม่เป็นไร
แล้ว
เท่าไหร่คะ
ถ้าช่วงน้องวันแล้วพี่ปูโทรไปมันจะดับไหมมันจะตัดไหม
ไม่เป็นไรพี่พี่ส่งข้อความมาทางข้อความเดี๋ยวน้องเข้าไปอ่านเดี๋ยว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 ถ้าส่งทางไลน์มามันอ่านได้แต่ถ้าเกิดว่า ทางทางโทรสายตรงอะมันจะตัด
งั้นงั้นก็ไลน์ทิ้งไลน์ไว้เดี๋ยวพี่ปู add ไลน์ไปเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นไม่ที่พี่ปูฝากเบอร์ไว้อะมันเป็นเบอร์ไลน์พี่ปูไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋องั้นเดี๋ยวหนู add ไลน์เข้าไปค่ะ
โอเคกินนี่ไหม
เท่าไหร่คะพี่ปูอะไรอะสับปะรด
ชาปะโรดขนมมะแกงสามถาด
สั่งอะไรกันเนี่ย
พูดแลพูดแล
ขนมหม้อแกง ใครทำขนมหม้อแกง
พี่ปูค่ะพี่ปู
อมอย พี่ปูเอาพี่ปูเอามาจากลุงป๊อป
ผมเอาแต่หม้อได้ไหม
เอาแต่พ่อไม่เอาแกง
เอาแต่หม้อหม้อหม้อพี่ปูอ่ะ
อุ้ย เด็กดื้อเด็กดื้อให้
หม้อ
เลย
ขอบคุณครับแว่นขอบคุณครับ
หัวใจพี่ปู อุ้ยเด็กดื้อให้หัวใจ
พ่อ
อะไรนะ
ผู้ชาย
อะไรนะ
เด็กดื้อให้หัวใจพี่ผู้ชายพี่โน่เหรอใช่พี่โน่เหรอ
เขาเป็นแฟนกัน
ไม่ใช่เขาชื่อพี่อะไรคะ
ปูทำเองเหรอหม้อแกงขายเท่าไหร่ครับเดี๋ยวจะตกให้
ชื่อราเชนครับ ราเชนครับ
อะไรนะคะ
โตโน่จัดการลุงป๊อปที
ถ้าพี่ชื่อราเชนหนูก็ชื่อคงใส่คงคือชื่อยาย่าละค่ะ
เมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้นะพี่ปูหัดทำหน้าใหญ่อ่ะอันนี้ไม่สวยแล้วอ่ะอันนี้ไม่สวยเลยอ่ะ ตอนที่ยังไม่มีคนขึ้นมาพี่ปูสวยมากเลยอ่ะพอขึ้นมาพี่ปูไม่สวยเลยอะ
ทำไง อุ้ยอ้าว <laughs> พี่ปูเท่าไหร่คะพี่ปูเท่าไหร่คะ
เออไม่สวย ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
โอเคจัดไปค่ะ
โอเคครับ
หนูชื่อแว่นจ้าเลยมา หนูชื่อแว่นจ้า
ชื่อแว่นจ้าน้องวันเด็กดื้อชื่อน้องแว่นเขาเป็นแฟนกับโตโน่
หนู อ๋อหนูชื่อแว่นจ้าอ๋อน้องแว่น น้องชื่อแว่นใช่ไหมเรา
ลุงป๊อปป้าแก นี่ดังมาถึงพระประแดงเลยนะ
อะไรนะคะพี่
สำหรับลุงป๊อปมาคิดถาดละร้อย
บุย
เมียเอาหม้อแกงไว้ก่อนเมีย
แค่นั้นยังไม่มีแต่
เอาเมื่อกี้หนูเห็นสาเข้ามาอยู่ไม่ใช่เหรอไอ้สา
ก็งอนน้องสาไงก่อนที่น้องวันจะเข้ามาพี่ปูบอกว่าพี่ปูงอนแล้วพี่ปูจะไม่ไลฟ์สามชาติเลย
ครับผมครับผม ไม่ต้องให้เราไม่ต้องเพิ่ม
เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกงอน
<laughs> งอนน้องทำไม
แล้วไปโรงพยาบาลไปทำอะไรอย่างเด้อ
พี่โยไปไหนคะพี่
พี่โยแอลผู้ชายอยู่เปล่า
บุ๋ย ลุงตู่สวัสดีค่ะอุ้ยลุงตู่มาลุงตู่
พี่โยไม่ค่อยสบายนะ พี่โยไม่ค่อยสบาย
ลุงตู่ออกยังคะ
หาข้าวหลังนะ ทำขายราคา
ทำขายเหรอครับ
กินไหมคะ รับส่งค่ะในมหาชัยแต่วันนี้มาไกลเพราะว่า
ไม่ต้องให้พี่
คนพิเศษต้องส่งคนพิเศษ
ก็ได้ครับบุ๋ย อัน เนาะแกชื่อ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 แว่นใช่ไหมแว่นถ้าพี่เขาไม่ถ้าเขาถ้าพี่ผู้ชายเขาไม่เอาให้เราก็ได้นะ
ชื่อฟาร์ม ไปที่ชอบที่ชอบเลย ห้า
ไปที่ชอบไปที่ชอบไปทำไมคะลุงป๊อปไปที่ชอบที่ชอบ
ขอพี่ปูบ้าง
ไอตอนอยู่นะไม่ยอมให้ไปหรอกไอตอนตายนะให้ไปที่ชอบที่ชอบ
เขาบ้างไง
มามีโอกินข้าวลูก
เฮ้ยทำไมอันนั้นมีชะอมอ่ะ
ใครจะเอา
ก็เขาอยาก
อันนี้
ของใคร
ไอตอนอยู่อยากจะไปไม่ให้ไปครูน้อยสวัสดีจ้ะน้อย
เมนูพิเศษ
ครูน้อยร้อยตำแหน่งยุสองสวัสดีค่ะนะ
ลุงป๊อปช่วยแล้ว ลุงป๊อปโดน
หัวเราะหัวเราะอ่าครูน้อยติดตามพี่ปุ๊แล้วนะคะ
ลุงป๊อปโดน
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้อย
ครับ
ไปโดน
ไม่เป็นไร
เอางี้พี่แอดก็
เดี๋ยวเถอะมานี่
ขากลับ
อะไรอ่ะพี่ปุ๊กินอะไรอ่ะ
เข้าสวนลุมก่อนแล้วก็เลยเข้าเอกชัยเข้าบ้านตัวเอง
พี่ปุ๊กินอะไร
ไม่ไม่เดี๋ยว
ตามพี่มา
ไข่เจียวครับไข่เจียวครับสวัสดีน้องบีมครับ
อ๋อ น้อยบอกว่าตามพี่วันมาตามพี่มาตามมาตามมา
ว่าเข้าวงแหวนเขาเต้นเอกชัยเขา
ชื่อต้อมครับยินดีที่ได้รู้จักค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้อม
รถพี่จอด
ไหน
รถพี่อะจอดอยู่ไหน
ยินดีเช่นกันเอาพี่ต้อมไปเป็นเพื่อนกับหนูแล้วนี่ เข้าไปหาน้องใช่ไหม
รถของน้อง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ปุ๊ถ้าจะหิว
พี่แอด
ลุงป๊อปบอกว่าพี่ปุ๊ถ้าจะหิวโอ้ยถ้าอ้าขนาดนั้นนะพี่ไม่ต้องกินไข่แล้วค่ะกินอย่างอื่นแทนไอ้สามาแล้วสามาแล้ว
นั่งกิน
เขาบอกว่าคนเราอ่ะเวลากินข้าวอ้าปากอย่าให้ริมฝีปากโดนอาหาร
อ่า
ใช่ไหม
ปุ๊ทานข้าว
แล้วมันจะไม่ได้
นานละ อ๋อพี่ปุ๊ทานข้าวนานแล้ว
นี่ก็ยังเหลือ
โอ้ถ้าอ้าขนาดนั้นนะเอาช้อนเอาช้อนเข้าไปเลยทั้งด้ามเลยอะพี่เอาช้อนเข้าไปหมดเลยทั้งด้ามค่ะ
ใคร
วันอยู่ตรงนี้เอง
พี่เอาสาขึ้นมาพี่เอาสาหน้าอร่อยบุย ต้มแซ่บ
สอนแอโรบิก บิ๊กซีเนี่ยบางประกอบเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมน้องวัน บิ๊กซีบางประกอบใช่ไหมที่เต้นแอโรบิกอ่ะ
อะไร ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แนะนำไปดู
เอาเอา
นี่บ้านคุณแม็กเขาอยู่ติดเลย
อยู่ตรงวงแหวนเนี่ยวงวง พี่แม็กอยู่ไหนคะ
วงแหวน
พี่แม็กอยู่ไหนบอกเขาสิ
สวนวงแหวนนะหนูสอนทั้งสวนวงแหวนนะคะ
อยู่เลยเข้ามา
เขาเต้นเก่งมากอ่ะ
อยู่ใต้รัดโพใช่ไหมตรงเอ่อวัดอาสาใช่ไหม
ตรงไหนนะคะพี่ปูพี่ปูสาบอกให้รับรับรับตรงไหนนะคะพี่แม็ก
เอาเราเราบอกพี่แม็กมาดีกว่าว่าเราอยู่ตรงไหนเวลาเวลามาเต้นแอโรบิกอ่ะ พี่แม็กจะได้ไปนั่ง
อุ้ยหนูมีหลายที่เลยหนูหนูสอนตรงนี้เนี่ยวงแหวนนี่เนี่ยพี่พี่รู้จักไอ้ สวนไอ้สวนวงแหวนตรงใต้ทางด่วนไหมคะ
รู้จักหมดทุกที่เพราะพี่คนก็
นั่นแหละนั่นแหละหนูไปสอนตรงนั้นดูค่ะหนูไปสอนตรงสนามสวนวงแหวนตรงนั้นแหละค่ะ
อืม
<laughs> จ้ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดู
ตรงไหนตรงตรง
บุยพี่พี่
โอ้
มันมันจะต้องเป็นจังหวะที่หนูไปลงนะคะไม่ใช่ว่าหนูลงทุก
น้องสา
ค่ะพี่ปูค่
วัน
น้องมาน้องสา
ะพี่ปูคนสวยพี่ปูอ่ะ
พี่ปูบอกว่าพี่พี่ปูเรางานเราสามสองคนสามชาติจะไม่ไลฟ์
ตอนนี้
โอ้
จะเล่าอะไรให้ฟัง
โหพี่ปูพี่ปูกินไม่อิ่มสักทีอ่ะ
น้องสาวพี่ปุ๊กจะเล่าอะไรให้ฟังได้ป่ะ ได้ไหม
ทำไมอ่ะ ได้อ่ะ
มี
ได้ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายเป็นนวดก็คิดว่าฝ่ายชีน้องสา
แถวไหนครับ รามอินทราหรือเปล่า
แม่ง
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะพระราม
นวดเต็มที่เลยอ่ะนวดจุดสำคัญตรงนั้นเลย
อ่า อ่า
คุยไปคุยมาไม่ใช่
โอ้ยตายแล้ว
สวยชิบหาย
ลูกแม่ใช่ไหมพี่ปูพี่ปูลูกคุณแม่ลูกสาวลูกสาวใช่ป่ะ
ไหน
กินข้าวลูก
หมายถึงนวดไปนวดมาไม่ใช่ผู้ชาย
เปล่า
พี่ปูนี่
เดี๋ยวหลังไมค์
โอเค นานเมาไม่ได้อีกพี่ปูเนี่ยไอ้วัน
ไม่พี่เขาก็สงสัยนะเขาทักไลน์มาเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่บอกวะว่า
พี่
ไม่ต้องแย่งกันพูด
เขาเป็นฝ่ายชีน้องสาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลุงป๊อป
ไม่
อืม
บอก
ต้องแยกกันพูดน้องน้องวันจัดการลุงป๊อปให้พี่ปูที
สวัสดีครับแม่ อ่ะลุงป๊อปลุงป๊อปคะลุงป๊อปลุงป๊อปมาคุยกับน้องวันก่อนก็ได้ค่ะลุงป๊อปไม่ต้องไปฟัง
ไอวันพี่ปูอ่ะเป็นอย่างเงี้ย ไอวัน
ทั้ง
ใครค่ะ
พี่ปูชอบเป็นแบบเนี้ย
วันเนี่ย
พอพี่ปูเล่าเราก็เล่าครึ่งครึ่งกลาง
ทำไม
มันต้องหลัง
วีพี่ปูเล่า
ก็พี่ปุ๊อยาก
สวัสดีครับสวัสดี
ไม่หมด
เต็ม
ครับเอาบีมขึ้นมาทำไมเนี่ย
หน้าที่สวยแล้วตอนอยู่คนเดียวหน้าโคตรสวย
สวัสดีครับ ชื่ออะไรคะ
มันเหมือนมันดึงฟิลเตอร์
ชื่อบีมครับ พี่แม็กพี่แม็กสวัสดีครับพี่แม็กไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยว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 ขอเสียงสองก่อนสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
แก่แล้วฟังไม่ออก
สวัสดีครับ
ๆเสียงสองก็มา
คนแก่แล้ว
เป็นสการปะล่ะ
พี่ปุ๊เสียงสองก็มาพี่ปุ๊
ฟังไม่ออก
ยาเบาหวานไม่เอามา เผลอๆช็อกนะเนี่ย
เออเปิดหน้าได้ไหมคะ
ใครบีมเหรอ
ทุกคนเปิดหน้าให้ดูหน่อยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เอาค่ะสีช่องนี้หน้าบานมากเลยนะคะพี่ปุ๊ค่ะ
ไม่มีเปิดหน้าเหรอ
พี่แอด
หนูจะเป็นน้อง
น้อยใจไม่มี
น้อยใจ
สาวพี่
ใคร
ไม่มีใครคุย
โยเลยนะถ้าหนูเปิด
คุยด้วย
ด้วย
ถามอยู
เอ่า
นี่ไงหนูก็อ่านอยู่ค่ะพี
ก็ไม่คุยกับใครเลยค่ะ
พี่พอถามว่าแถวไหนครับรามอินทราหรือเปล่าบอกว่าไม่ใช่ค่ะหนูก็ตอบแล้วนะคะ
ไหนเห็นไหม พอตัวเองขึ้นมาตัวเองหน้าใหญ่แล้วตัวเองสวยไง เมื่อก่อนเมื่อกี้เขาอยู่ของเขาคนเดียวเขาโคตรสวยเลยอ่ะ
เออเห็น
เขาอะ
โคตรสวย
ไหมล่ะ
โคตร
โคตรภูมิใจใน
เขาโคตรสวยเลย
สวยเลยนะสา
ความสวย
พอน้องขึ้นมา
แต่พอมีคนขึ้นมาแย่งอ่ะความสวยหายหมด
โคตรสวยเลยนะ
เห็นไหม พอเปิดอย่างเงี้ยพี่ปุ๊ก็อย่างเงี้ย
มันเป็นเพราะอะไรวะ มันดึงฟิลเตอร์ไปเหรอ
มันเป็นเพราะ
สองห้าสองหก
คุณบีเปิดหน้าหน่อยค่ะคุณบ
อื มี
น้องวีสวัสดีคุณส่งครับ
ปีสองห้าสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบีมเปิดหน้าเหรอ
อ้าวใครส่ง
เขาชื่อบีมเขาชื่อบีม
ชื่อบีม
เพื่อนเอ๋ยเขาชื่อบีม
เหรอคุณบีมเหรอ
น้องบีมคุณแม็กคุณแม็ก
ขอโทษ
Say hi how are you
พี่แม็กไปทำไม
จำได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปลาอะไรอ่ะทำไมตัวมันใหญ่จัง
สวัสดีค่ะ
อะไรบีม
ได้มาจาก
พี่แม็กไปทำไม สวัสดีพี่เตเนอร์
ฮะ
สวัสดีพี่สาครับสวัสดีพี่
สวัสดีค่
ที่แรกผมก็อยู่ที่
สาครับ
ะพี่โตโน่
บ้าน ที่เขามาหา
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรไปตกที่ตัวอย่าง
สวัสดีครับ
ที่เขาคิดถึงที่เขาเลยมาหา เอาขนมมาฝากบึมเลย
พี่ปูจะงอนนะพี่ปู
บีมทำอะไรทุกวันเนี่ย
อะไรนะครับ
ไปหมดอุ้ยอะไรอ่ะเฮียสู
ทำอะไรนะ
ส่งบอกอะไรอ่ะสวยไป
บีม เตรียม
พี่ส่งบอกว่าใครคะสวยไปหมด
เฮียส่งเฮียส่งสวัสดีเฮียส่งด้วย
แล้วหนูก็กินน้ำลูก
ทำอะไรกิน
สวัสดีค่ะเฮียสงสวัสดีนะคะ
เฮียส่งทุกวันเนี้ยเขาทำงานส่งอยู่
ห่วงเล่นนะห่วง
เฮียสงฝากเปฝากเปของขวัญให้ด้วยนะคะเฮียสง
ส่ง
เออน่าสงสารเลย ต้องไม่หมดหรอ
ใครเรียกเฮียหนูหนูให้เปของขวัญหมดแหละ
ไปของขวัญอยากได้ปราสาทครับ
อ๋ออยากได้ประสาทไม่เอากลัวเป็นประสาท
พี่โย
ประสาทแดกเหรอ
เพราะตอนนี้ก็เป็นอยู่แล้ว
Say hi
บีม ประสาทแดกเหรอ
อะไรนะพี่พี่โตโน่อะไรนะ
นี่
ประสาทแดก
เดี๋ยว
พี่โตโน่บอกว่าประสาทแดกเหรอ
เสียพี่ลูกนั่ง
พี่โตโน่พูดไม่พอ
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยว
ใครให้รางวัลโตโน่เยอะขนาดนั้นเลยวะพวกเรายังสูงกันอยู่เลย
พี่ เขาหาไปเสื้อ
ใครเปย์วะ
อะ
น้องแว่นไง
ใครเปย์โตโน่อะ
น้องแว่น
พี่โตโน่ทำไมหนูไม่ได้อ่ะ
สวัสดีพี่โยพี่โยพี่โยเราคุยค้างกันไว้นะเมื่อ
น้องแว่นให้ไงเมื่อกี้
สวัสดีค่ะคุณแม็กที่รัก
วานอ่ะ
พี่โตโน่น้องอยากได้เท่าพี่โตโน่อ่ะ
สวัสดีพี่โย
ที่รัก
พี่โตโน่ค่
How are you?
คุณแม็กที่สุดใน
หืม
ะ
สามโลกเลยค่ะ
น้องอยากได้
เขามีนี่มา
ได้อะไรนะ
เอฟ ซี เขามาให้
เอฟ ซี ก็มาให้
ได้อะไร
เสีย
สวัสดีค่ะพี่โยพี่โยทานข้าวหรือยังคะ เออเองต้องเปิดหน้ามา พี่ปุ๊พี่ปุ๊ พี่ปุ๊มันประชันพี่แล้ว พี่ปุ๊ไอ้วันเปิดหน้าแล้ว
พี่ปุ๊ถอดกางเกงเลย
ขอเพลงได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้องพี่ปุ๊ห้องพี่ปุ๊ห้องพี่ปุ๊
ไม่เป็นไรหรอกพี่
จำหน้าหนูไว้นะคะจำหน้าหนูไว้นะคะพี่แม็กจำหน้าหนูไว้นะ
เออ
จำหน้าหนูไว้
รับแขกไงรับแขกไง
เขาบอกให้จำหน้าเขาไว้
จ้าจ้าจ้า
จำหน้าหนูไว้นะคะ ถ้า
สวัสดีพี่บี
ถ้าไปเจอหนูที่ไหนพี่วิ่งหนีให้ไวเลยนะคะ
เอฟซีตามมาด้วย
บอกได้ไหมอ่ะ
พี่โยพี่โยดูพี่ปูดิ พี่โยดูพี่ปูมากิน
ถ้าเกิด
ของ
ที่ไหนนะพี่วิ่งหนีให้ไวเลยนะคะพี่เจอหนูที่ไหนพี่วิ่งให้ไว
พี่โยนี่ วันรอแป๊บเด้อ
พี่บีพี่บี
วันรอแป๊บ
พี่ช่องใหญ่ชื่อพี่ปุ๊ แล้วพี่สองช่องพี่ชื่ออะไรไม่รู้
พี่ช่องสองชื่อวัน
พี่วัน
ช่องสามชื่อสา
ผมราเชนครับ
ช่องหกโยค่ะ
สวัสดีไอเสียงไอเสียงหายไปไหนมาเนี่ย
สวัสดีค่ะไอเสียง ไม่เห็นหน้าเห็นหนวดเลย
เราไม่ขึ้นเหรอคะ
สวัสดีพี่มวล
เสียงผมไหมเนี่ยพี่ปุ๊
พี่โยครับ
พี่ปุ๊ได้ยินเสียงผมไหม
สวัสดีครับโอ้ยดูพี่โย
สวัสดีครับ
บีมได้ยินเสียงพี่ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยินพี่โตโน่ได้ยินค่ะ
พี่โยใส่ฟิลเตอร์เลย
พี่โตโน่น้องอยากได้ร้อยเหรียญ
ต้องใส่ค่ะสวยอยู่แล้ว
พี่ยังไม่เคยมีเขาให้มาเนี่ย
ทำไมเวลาหนูใส่แล้วไม่เห็นสวยเหมือนคนอื่นเขาเลยอ่ะ
พี่โยพี่โยเราคุยค้างกันไว้นะเมื่อวานอ่ะเดี๋ยวคุยต่อ
เราต้องมาต่อกันอีกยาวเลยแหละ
ไอวันไอวัน
ทำอะไรค้าง
พี่โยจะไปต่อแล้ว
ไม่เสร็จไม่สิ้น
ก็เมื่อวานน่ะไลฟ์หล่นไลฟ์ไง
เอ้า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่
พี่โน่คะพี่โน่ไปฝังพี่โยกับพี่บีเขาทำไมเนี่ย
ช่องเลยครับ
พี่บีม
สวัสดีครับ
ฝากพี่โนกับพี่บีเขาทำไมพี่ไปขัดขวางเขาทำไมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีนะคะพี่ยูเซอร์นะคะ
พี่เลิกงานแล้วนี่เลิกงานนะครับ
สวัสดีค่ะช่องเล็กจ้าสวัสดีน้ำทิพย์จ้า
สวัสดีนะคะ
เออเพิ่งอ่านชื่อเพิ่งอ่าน เพิ่งอ่านไอดีพี่เขานะสวยไม่ยากถ้าอะไรสวยไม่มากถ้ายาก
อ่ะสวยไม่มาก สวยไม่ยาก
โอ้
ถ้ายากเยอะ
พี่โยตั้งใหม่ไปพี่โยไปตั้งใหม่ไปตั้งแค่นี้ก็แพ้ละ
นี่
ไม่สวยสักนิดพิชิตใจชายค่ะของพี่
เสียงพี่โยเบาปะ
นี่ถอน
เดี๋ยวขอถอดเสื้อแป๊บรอก่อน เดี๋ยวถอดเสื้อแป๊บรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวนะวันนี้ทำหน้าอะไรกันวันนี้จะให้ทำหน้าอะไรกันเนี่ย
อืม ไม่เอาแล้วไม่ทำแล้ว เดี๋ยวพี่โยแคปหน้าเอา พี่ปูพี่ปูโยคะหน้าเด็กพี่ปูพี่โยบอกให้โยคะหน้าเด็ก พี่ปูโยคะหน้าเด็ก
ทันพี่โยเอ้ยไม่ทันพี่ปูถอดเสื้อแล้วบีมไปกลับบ้านก่อนนะ
พอกันนี่ เลือกเอากะ
โอ้ยยังที่นอนเนาะแล้วลูกจะมายัง
พี่โยพี่ปูพี่ซื้อพี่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 บีมกลับบ้านก่อนนะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ
ตัวเล็กไปนอนห้อง
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านครับเลิกงานแล้ว
โอเค เดินทางปลอดภัยค่ะ
บอลร้องนะพอด้วยนะมีตอมีร้องมันจะว่า นี่นะมัน บอลตอบอลร้องนี่
น้องวันมาเพลงมา เพลงมาเปิดเพลงมา
ฮะ
งานพี่ปูจะเต้นโชว์แล้วไอ้วัน
เพลงมา
พอพอเอ้าพอซะนี่
พี่ปูจะเต้นโชว์แล้วน้องอัน
เอาเต้นมา
เอาเพลงมาดิ
เดี๋ยวหนูตามเอง เอาเพลง
เมา
เพลงอ่ะ
ไหนแล้วหนูไม่มีเพลงหนูมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวพี่
ก้าไปนอนเถอะ เมาขนาด
ยังได้อยู่
เฮ้ย
ด้วยนะ
ใครเปิดเพลงมันๆดิ
แต่คอมัน
ใครเปิดเพลงมันมันนี่สื่อสั่งนี่ใครจะเต้นเนี่ย
พี่ขอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้
หายแล้วเจอคนจริงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันขึ้นขึ้นมาเนี่ยกินโชว์ใช่ไหมพี่
อืม
หืม
โชว์
สวยไม่มากถ้ายากเยอะ
มีโทรศัพท์เปิดเพลงปะ
เยอะจริงไหมครับ
พี่อย่าอ่านดังพี่อย่าอ่านดังพี่อ่านดังเดี๋ยวเขาได้ยินพี่อย่าอ่านดัง
เดี๋ยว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 แกเต้นแกเต้น
เขารู้หมดแล้วเนี่ย
เยอะไม่เยอะไม่รู้แต่คือรู้รู้ผู้ชายสยบ
เข้าไปใน ยูทูบ อ่ะ
โอ้
หยอกหยอกน้องหยอกพี่น้องหยอกน้องมีอะไรแล้ว
พี่โยไปไหนอ่ะพี่โยไปไหนแล้ว อย่าฮะอย่า
จะหักโอ้
เจอคนจริงพี่ปู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กรณ์
หัก
พี่กรณ์เดี๋ยวจะโดนสาสาสา
หัก
อย่านะพี่ปูพี่ปูอย่าไปท
แป้งกับสบู่นะสา
เมื่อกี้เพลงอะไรนะ
ไอเจมบอกว่าแป้ง้กับสบู่อะไรแป้งกับสบู่
ามัน
น้องสาวเดี๋ยวพี่ปุ๊